ติดเรื่องอะไรนะคะ ต้นทุน
เรื่องเงินแล้วก็เรื่องของโควิด
เรามองตาเขาอะเรารู้เลย พลังมันหายอะ
มันเหนื่อยค่ะมันมันเหนื่อยมาก แล้วมันก็ไม่สำเร็จสักที
ไม่ต้องร้อง
นิดหน่อย มันจะผ่านไปได้
อันนี้ก็เป็นวัสดุทางการเกษตรนะครับทำจากมันฝรั่งนะครับ
ทำจากมันฝรั่งนะครับ
เราจะสามารถ adapt ผลผลิตการเกษตรนั้นมาอยู่ในในงานอะไรได้บ้าง
คนรวยอ่ะมันจะมีทุกวิถีทางเพื่อจะทำให้ตัวเองรวยพี่อ่ะเห็นไหมครับเจ้าซี
สินค้าดีค่ะ แต่แพ็กเกจ present การถ่ายรูปออกมาทุกอย่างมันน่าเบื่อ
ปัญหาของเขาคือการ present ออกมาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อ่าผมเข้าใจ
พี่ทำยังไงก็ได้สิ่งแบบ
มันจะเป็น ใช่นี่คะเราถึงมาหาโค้ชที่แบบนี้